ไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน ไปหน้าก่อนบาทหนึง เออ ปึ๊บ เย็ดบาทนี้พูด ว่า โอเค จับมันยาวก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย เอ๊บ หาขอบใจเด้อ จังไดน้องหมูเปิดคลิปขึ้นมาก็หัวอิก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 เดี๋ยว มาบ่ได้กินแต่ง่วงวะ จังได๋ทำแม่ยอมเลย โอ้ เอฟ ซี เพิ่นบ่ทันเห็นครับเนาะ จักจักจักเปียงเมื่อกี้นี่
อ่าสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีชามเปียง
สามเปียงเราเราใส่ก่อนหมู่เลยนะนะ
ลงมือก่อนหมู่เลยเนาะ
แม่น
อืมอืม
อ่ะขยับเข้ามาก่อนค่อยก็ได้
กะ ไอไอไอลีชื่อมาให้ประมาณเดือนช่วงเดือนสองบ่เนาะ หรือว่าเดือนสี่บ่ช่วงมันแดดๆเนาะ
หลังสงกรานต์แล้ว
หลังสงกรานต์บ่
โดยสิเข้าเดือนหกแล้ว
อ่าช่วงนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นมากแล้วนี่ กินคุ้มเมื่อ
ไปก็ได้กระดอกเนาะ
อ้าวคักกันเลย
พอซื้อเยอะนี่เนาะปีบ่พอปีได้กินหมากอันนี้
อืมคุ้มอยู่ หมอเจาะอยู่เอาพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขุสุคนเนาะกินส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าให้เพิ่นมาส่งไม้โซล่าว่าซั่น กินส้มก่อนจักบาท
เคยขอเปลี่ยนทางนั่งแล้วเคยรู้สึกเคยนั่งยาก
อืมอืมอืม ยังกัน นาบ่าวน้องป่าบ่
โดยน่าจะเมียน
เพิ่นมาเฮ็ดหน้าพี่เนาะเพิ่นเนาะ
ไปเห็นบ่ต้ามาเฮือนเอื้อหมู่ยามใด กินแต่ส้มกินแต่แซว
เออ จักตำกล้วยจัก
เออจักตำจักส้มโอ้
อ่ามะม่วงพี่น้องเอ้ย
ยว่ะ โคตรพ่อว่ะเอื้อหมู่นี่หาแต่แนวมาสู่กินเนาะ
เอออ่าน้อยเฮือนเราแล้วบ่ได้กินนะกิน แล้วน้องโมว่ามีให้กินไง
มาเด้อพี่น้องกินส้มนำกันเนาะ
เอาลุงทางมันบ่อยากบ่เนาะ
ลงมา
มาเด้อมาเด้อ
กินส้มเด้อ
ฮะ
ส้มมะม่วง ถ่ายถ่ายคลิปเพิ่นก็เพิ่นอยู่หลังคาผมเราบ่เห็นเพิ่นจ้ำพี่น้องเอ้ย
ม่วงได้หรอ อืม
เห็นงานสั่นสูงแล้วนี่แหละ
น้องป่าพระท่านมาที่อิ่มเจ้าว่าสิลง ยังบ่เห็นกายมาได้เนาะน้องหมูเนาะ ออกตลาด ก็ต้องเห็นบ่แล้วเบิ่ง กินได้ไหมน้องหมู
เศร้าแล้ว
เอาเลยอืม
อืม
คอยมีกินแล้วไปไหนคนนั้น
อืม
อยากเสียบท้องเนี่ย
อืม
สม
กินยังดอก อ่ามันยังมันจะบ่ยากกินดีท็อกเด้อืม
จะไปสั่งไม้จุฬาเซลดิเอาไม้จุฬาเซล
มาจุฬาเซียว
ไม้โซล่า
ไปมาจุฬา อืม มันเป็นสี่เมตรพุ่นจ้ะ เป็นสี่เมตรพุ่น
แม่น
มันพ่นออกจากรถปังเงาเลย เด็กหนัดป้อนยืนให้กันเพิ่นก็ยังให้เอาทางแข้งขึ้นเนาะ
แมน
ไปป้อนกงที่ฮักต่อยเอาได้
มันมันสิหักมันสิแตก บ่พอสองแผ่นนี่
อ่าทงน็อตจะชื่อมาจากทง
อ่า
สาม
โดย
อาจจะพออยู่สบาย แต่ว่าขอบตัวสั่นมันน่ะอ้ายเพิ่นเอาบ่ใช้กระยาเพิ่นใช้ตอนนั้นแหละถือว่าแล้วแหละ แล้วก็เพิ่นโทรมาถามเพิ่นในเด้อ
โดย
อ่าเรื่องชาวเพื่อนชาวต้านะถ้าเพิ่นอยากเพิ่มอีกสองอัน เพิ่นสิเพิ่นสิเพิ่มให้อยู่บ่หรือว่า หรือว่ายกเลิกแล้วสินะ
ตาตาเราก็คุยกันอยู่กับอ้ายเนาะ
อื ม
เออ ถามสาวตาที่ได้คำตอบ
เนาะอืม เดี๋ยวถามเพิ่นนะ บอกว่าทีแรกอ้ายแล้วน่ะซอยซีเนาะ
โดย
แต่ว่า เว้ากันช่วงหนึ่งบัด ทั้งพอพรกับแม่ติ๊กเพิ่นก็ คิดว่าใช้ชองบ่หรือว่าใช้นี่บัดถามตาต้าแล้วก็มักช้องปฏิบิดนะ แต่ว่า เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วมันก็ใช้ซีมันก็บ่ได้ยุ่งยากอหย่างที่นะก็เลยว่าเอ้าซีแบบนี้ว่าซั่น
เจียวพงมานี่เนาะลงโรงเรียนตะเก่าหอใส่ถุง
อืม
ไม่นอนจะถุงใส่
เออ
มือ
แกะแล้วเลียแล้วยุบปันกันน้องมูก็เคยบ่
โดยปีน
อืม
กินกับใบอันนั้นเด้กินกับใบยังใบ
ต้นมะขาม
นี่
สมลม
ใบเหมือนแอแล้วก็ใบ
หืมบ่แม่น
เออ
เลยเหมือด
สมลม เจ้าเคยกินบ่ใบเหมือน
ใบเหมือนบ่เคยกินแต่เคยไปสมลม
อืม ไม่แซ่บ
อืม
แบบมันแบบใบสมเองอ่ะ
มันออกฝาดฝาดได้แบบนอนๆน้อยๆบ่เบื่อใบนี่กินลาบกับลาบปลาลาบหยังก็เป็น
อืม แม่น ไปโรงเรียนนี่บ่ได้มี <coughs> มังคุงมังคาก็ยากเขาเพียงแต่มีเจียวหรือ
อ่า
อัน
แจะไปนำทาง
อันเกลือมีฮะนะ
แจ๊และ
แม่น
กับใบไม้ไว้
นี่นี่ นี่นี่จักจังเป็นโรคไตเนาะหรือว่าโรคมะคลังนะ
กินไปเทื่อที่ดิ
ไอ้ยอกม่วงอ่อนยังกินอยู่
แม่น
กินเบิ้ลได้เห็นใบไม้ยอดนอนๆแน่น
เผื่อที่ออกโรงเรียนดึงสะมา
ยอด อืม แล้วมักโพ
แม่น
พวกบางให้จนเหลื่อมหมดแล้วต้นมะโพ
แต่ข้าวน้องหมูเฮียนนี่เฮียนเฮียนอยู่ไส
อยู่บ้าน
บริเวณ บริเวณโรงเรียนตัวนี้บ่
บ่
โรงเรียนในบ้านเนี่ย
เฮาเรียนเฮาของปหนึ่งเฮานะแต่เช้า
เออ
อืม
สองปีเรียนของอนุบาลแล้วก็ของปหนึ่ง
<laughs> อ่าอ่า
ก็บ่ได้เข้าอีกเลย
บ่พุ่นตอนเฮายังน้อยๆน่ะบ่ได้จักแบบนี่เลยยังทำยังเฮียนเลย
แม่นแม่น
บางเทื่อ
อย่าไปทางอื่น
เออ ไปลิ้นผู้ใด
งัวควายเจ้าของมันมียังไปเรียกให้เขาไม่ตู้อยู่
เออ
แม่นแม่นคือกัน
หายิ่งกระปอม
มักไปลิ้นแนวนั้นผู้ใดบ่ได้มักเขางำเฮียนได้บ่ได้พาน้อย
ไป แต่กระส่วนกันไปลินหมากมาว่อน้องน้ำได้ลงมาหาน้ำเคยบ่น้องหมูกะ มุดตาแดงตาดำเลยพี่น้องเลย
สิได้ย้อนน้องน้ำเขาแล้วติ
อืม
กั้นใจได้ซะเนาะ
เป็น แม่น
ไปโดดน้ำหกน้ำห่วยแหละ
ม่วนไปอีกสิ
เออ
อ่าพัก
หมุนน้ำก็หึงคือหยังนี่บางคน
เอาพื้นท้องชงนี่ขาดย้อนบักบี อีติ้วกับพี่แล้วผู้ใดได้พี่นี่คักแล้วลำลามอยู่
พ่อก็ข้อมากระถุนติ
เอ้ย
ตัวน้ำตาแดงตาดำ
ก็ม่วนไปแนวหนึ่งเนาะแต่ตอนยังน้อยก็ได้
แต่ว่าแล้วกับผ่านมาไว้เดี๋ยวไปเนาะ
คือเบิ่งกันนะสมมุติว่าคืออายุข่อยนี่ยี่สิบปีเนาะ คือย้อนหลังคือว่าข้าวเดียวหั้นนะ
เอาผ่านมาไว้เติบอยู่ไร
โอ้ฮอดยี่สิบปีเสียเนาะ
เขาเขาบ่จิตเขาน้องไว้ตอกไว้ตานี่ยังท่านได้อุ้มยังได้น้อยอีกก็บ่ต้าเองก็ พอแล้วก็
อาบน้ำอาบใน
อ่าสิบเอ็ดสิบสองปีแนบนั่น จุเพิ่น
วันนี้ทันเสย
อ่า
อ่าโอ้ยเท่าเท่าท่านกันหมดแหละ
ไปด้วยกันเลย
บาเวียดน่ะดมหำปะตะกี้น่ะบาเวียดน่ะ บ่จิตเพิ่นไปหน้านี่เปลี่ยนกันอองเพื่อสิฮอดวะ สามสามสามคนเปลี่ยน อ่าผู้หนึ่งอองฮอดหน้าอ่าเท่ากิ้งเลยกี้ผู้หนึ่งอองฮอดนะพวกพี่บ้านใหญ่นะทะบงหนึ่งฮอดหน้าแหละ หามกันไป
ตัวแรกอะเนาะคือเบิ่งนะแต่บ่ตาเพิ่นยังน้อยแต่ชุมเฮาเพิ่นยังน้อยแฮงวันนี้เพิ่นจนได้ อุ้มได้หยังเนาะ
โอ้ย
ไปป้อนข้าวป้อนน้ำ
พอเวียดยังจำปี้อุปุ้ยอีก เด็ดกันกระเป๋าอยู่ เอออย่าได้ กินกระชองกงแก้มกินขนมกะ
อ้าววันนี้เราคือจอยใช่ไหม
กิโล ทางว่า อยากได้ยังก็อยากได้เบิดพวงเนาะไปห้านเขาก็อยากได้เบิดพวง พอเวียดอ่ะ
อยากได้หลายดิ
อยากได้ลาย บุปิ อ่าขี้ดื้อก็อยู่หัน
อ๋อตะกี้
ตีหมูก็อยู่หัน พอเวียด
ย่านได้ย่านบ่เหียดได้เราตีหมู่ได้ <laughs> อีหลีรอได้ข่อยผัดคิดข่อยมักรักเราถีเราขี้ข่อยนะแล้วมาแต่หน้าก็เราหายเลยเนาะ
อืม บ่เวียดแบบเป็นคนบ่มักเอาแอ
เออตี
เด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เลย
ขี้ดื้อ
ตีเจ็บคือหยังนี่
ข้อคำใดคำนั้นดิ
แม่นตี
มักว่าแล้วก็มักใส่ความรุนแรงนะเพิ่นนะ
อืม น้องแววตาแบบอ่าแย่งในชี่แต่มานี่เนาะ
เออ เห็นว่าจอยนะ
เพื่อนลงไปเล่นนะน้ำนองก็มีตู้ไปน้ำอยู่พักกันด่าเพื่อนอีกให้เพื่อนและเหลือใจเพื่อนเอิ้นขึ้นไว้ ยังยังบ่ไหวอยากอย่าลิ้นเด้อ เนาะเนาะ ปลาเพื่อนจะตาย อยู่เดินน้ำเนาะมึงไงลิ้นน้ำเป็นขุดนะกลัวห้องพญานาคนะเว้ย โอ้ย
ว่าอย่างน่าไฟยังน้อยบ่ได้คิดอย่างไรพี่น้องเอ้ยข้าวตะกี้
อืม
อยู่ไปวันๆเนาะได้กินขนมห่อหนึ่งก็ปันกันจะได้คนเนาะ
โอ้เจ๊เกลือมีสุดยอดเลยนะ มีนี่ก็ ได้ถุงหนึ่งก็มามุนมุนมุนก็ใส่เกลือมันน้ำ ปลาโท
เสียบสุดเลยเนาะค่ะตะกี้
ผักแล้ว จำผู้ใดมาให้กินก็จื้อไว้เด้อนะอยู่มาให้ลินอ่ามักบีน้ำ อ่ายาที่เขาได้สิว่าให้เพิ่นเจ๊เกลือมีแล้ว
ไปพูดได้ไปพูดได้กินกาลีเราเฮ็ดใช่นะยำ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 
อ่า ผ่านมาไว้เติมก่อน
กินได้ หมายเท่าคือย้อนเออเศร้าปีที่ผ่านมากับเศร้าปีข้างหน้าอื้อเศร้าปีคือยังดนแท้นะ เศร้าปี
คืออ่า นี่แหละสิเบิดปีแล้วยังบ่ได้หยังอยู่
แม่น
อ้าวฮอดเดือนสิบสองก็เดือนหนึงก็เป็นปีใหม่แล้วนี่
โดย
ผ่านไปไวเนาะวันเวลาพี่น้อง
ไวไว ปึ๊บ มีสัญญาณอยู่ที่อยู่นี่
มันพุ่งในขอวันนี้กินลงไปเลยกัน
อ่ะโอเคเนาะพี่น้อง ถือว่าเปิดภาพมานี่ก็ ทาง เปิดมาส่งใส่มาชุล่าเพิ่นก็มาเฮาแล้วเนาะ อ้ายเพิ่นโทรมาคือเนี่ย โอ้ยถ้าว่าถ้าน้องบ่ทันเข้ามาเทื่อน้องมูนั่นตัดเครื่องใส่รถน้องไปก็ได้ประชาชน
ไปหัวก่อน
ฮะ
เหยียบ
โอ้ยวิทย์อย่างนั้นนะ วิทย์วิทย์วิทย์ เออ
เออเด้ เด้
ไป ไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน ไปหน้าก่อนบาทนึง เออ โอเค จอดนี่ก็ได้
เอา
เอาบาทนี่ <laughs> ได้หลายละบาทนี่ โอ้ย
เอา ยังออกไปอีกอยู่
โอ้ยจอดไว้ทางคักแท้สองแผ่นหนึ่งหามเข้ามาเลย น้องมูนะบ่บอกกูบ่าวให้มันละเอียดแต่ทีแรกพุ่น โอ้ยนะ
เอามาก็ได้
ตัวแล้วเนาะขับมาจะจ้อเว้ย <laughs> อ้าวมาฉันไปจอดโฮมสิหรอก อ้าเออบาทนี่ โอ้ยรถก็ได้เนาะ เย็ดบาทนี่พูด ว่า โอเค อ่า แม่บ้านนั้นใช้รถบ่ท่าเนาะ
หักครึ่ง
หักตอบแล้วนี่ แล้วเราตัดพันพอบัดเนาะ ราคานี่ อันละ แสนหนึ่งพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นไล่ค่าน้ำมันพอดีสามแสนห้าเบิด เพราะว่าค่าน้ำมันแสนห้าเนาะ อันนี้สองแสนสามแสนห้า น้ำน้องโมมีบ่เป็นเงินกีบนะ ก็ก็โอ้ถูกกาดมือ น้ำน้องเงินกีบบ่ โอเคสามแสนห้า เออ ต้องต้องแต่งซะเนาะ มันเบาเลยกับบ่แห้งเนาะรถนี่เนาะ เอาลงเอาลงวิธีได้เฮาบัด จับมันยาวก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย เอ๊บ ใครอยู่บ้านฮอดอันมือทางเพิ่นน่ะ โอ้ยครบมือเจ้าของ เนาะ เอาไป ได้เดี๋ยวลงดูเนาะนั่นบ่ ไปกินน้ำก่อนบ่ เออมีเรื่องไปต่อ ให้เพิ่นเด้อ เนาะ อ่าขอบใจเด้อโดยโดย อ่ะน้องเนาะน้อยลายส่งเวิดกันแน่ไม่ค่าน้ำมันเพิ่น คือสิพออีที่บัดเนาะพอ แต่ว่าขอบนี่ก็ยังใช้บ่เบิด บัดอันตัวนั้นมันได้พออยู่บ่ ตัวอันทวนมันน่ะเจ้าเว้ายันบ่พอน่ะ
ตัวนี้มันขอหน่อยเดียวนี่มัน
ฮะ
โอ้
อ๋ออัน
แป้นแป้นอาคารตัวพอตัว
ที่ไหนที่ไหน
แต่ว่าที่มันก็พอหน่อยนึงกี่
เออโอ้ยเอา
หน้ากี่มันเป็นเรื่องว่า พอหน่อยเดียวตัวนี้เจ๊นั่นน่ะ
เออยาแล้วเนาะเล็กๆน้อยๆนี่ปะเลยแหละ เอาสิ ไปบล็อกบล็อกแป๊กลายก็แห้งอ่ะเป็นอันที่ไล่อะนะ มืออื่นสิบ่ได้มุงบ่มืออื่นนี่เนาะ
มันได้มุ้งอยู่หรอก ในมุ้งแล้วไปมุ้งเนาะ
มา
เออ
แล้ว เลิกทำนี่แล้วมือเนี่ยอยู่ เออแล้วคนอยู่ในมุ้งนั่น
เพราะว่า
เฮ็ดบ่เป็น
หัวหน้าใหญ่บ่อยู่นี่มุงโลเลบ่ได้เนาะ คาเวียร์ นี่แหละอ่าหลังจากโครงหลังคาแล้วก็แม่นยุดยาวอยู่พี่น้องเนาะจนกลัว แล้วเข้าแล้วหน้าพุ่นแล้วบัดนี้ ถ้า
ถ้ามีงบ
อ่าถ้ามีงบกะ
แต่บ่มีก็
ถ้ามีงบกับ ผู้ใดสิก่อก็ก่อ อ่าแล้วแต่น้องโมสิหามาเด้อเนาะ ทางบ่บ่ต้าบ่บ่บ่เป็นหาดอกตัวนี้ อ่าหรือว่าถ้าเพิ่นกระทะเนาะน้องโมเนาะ
เลย
อ่า อ่ะอันนี้ว่าตามความจริงถ้าสมมุติว่าอ่าขึ้นโค้งขึ้นค่าแล้วนี่ถ้าว่ามีผู้ว่าเออ อ่าจ้างก่อเลยนี่น้องน้องน้องดีเอาเพิ่นผู้เก่าบ่
โดย
เออกระถาเพิ่นเนาะ
อืม
อ่าพี่น้องกันมันง่ายพี่น้อง เฮาบ่เฮามักไปได้ไปได้เนาะเฮาก็เว้ากันง่ายแน่
โดย
เพราะว่าเฮาก็มีเฮือนอยู่เฮือนนอนอยู่เด้เนาะ
อืม
อ่ามันจัง สบายพี่น้องเปลี่ยนช่างใหม่ไปเลยเลยมันบ่คักเด้ บ่ต้าก็สิน้อยใจอยู่ อ่า โอ้สิบ่เฮ็ดจักเทื่อเด้ <laughs> เออเนาะคะแนน มีงบดอกพี่น้องเลยอ่าป้าไว้น้องหมูนี่แหละ ฮอดยามบุญสงบอกเครื่องเฮือก็เอาไปลิ้นก่อน ใช่ที่หลัง
สิไปหาเงินแต่ไสมาใช้บัตร
เออหาเงินใช่ที่ที่หลัง
ไปหาอยู่ไทยบัดว่า
เอ้า ได้ยังอันนั้น ปอโท จักอ่าข้าวต้มจักน้ำแข็งบาดนี่เนาะเป็นแต่จากตามอยู่ได้พี่น้องเว้ย ไม่ยังแล้วบาดนี้
ลงในทางเพื่อน
เออ โอ้ยเนาะทางมันเปื้อนแห้งเลย แสดงว่าคิดว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดบัตรอีกรอบสิดอกเลยโอ้บ่เสียงเราก็ทางเว้าหยอกเนาะบ่เคยเห็นแล้วเว้าหยอกได้ก่อนเด้ <laughs> คิดว่าน้องเพิ่นไปเฮ็ดบัตรรอบสองสิดอก แต่ว่าเรื่องเฮ็ดบัตรน้องป่านี่แบบหลายคนหลายเว้าเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าน้องป่าน่ะเป็นคนไทย เต็มเปียบอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นมีใบแจ้งเกิดอย่างเรียบร้อยอยู่สินะ อ่าบัตรอาอ้ายผู้เพิ่นแชทมาว่า บ่ต้องเว้าถึงเรื่องบัตรประชาชนดอกว่าซั่น อ่าเว้าเรื่องอันว่าสิเข้าเป็นพลเมืองไทยเห็นรอดซะก่อนว่าซั่น เอ้า แบบใดว่าซั่น
ก็เบิ่งนำใบแจ้งเกิดแล้วแหล้วเนาะ
ว่า เออมันมีหมดแหละเนาะน้องหมูเนาะอ่าน้องลูกปลาแล้วนี่ นามสกุลนามสกุลมันยังเป๊ะเลยมีใบแจ้งเกิดสั่งเรียบร้อยข้างในทอว่าบ่มี บัตรประชาชนอันนี่คนไทยเฉย เฮ็ดตัวนี้ได้ก็เป็นโอเคแล้วแหละ
ยังเชียร์ยา
แต่ว่า
ยังอยู่คุกวะ
ให้บอต้านั่นสิบอต้าบ่จัก บ่ฮู้เรื่องนำพี่น้อง <laughs> น้องโมก็ฮู้อยู่บ่
โอ้โห
จักเนาะมีแต่เห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นมิ่นพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นว่าใช่ก็ว่าใช่เพิ่นว่าครัวก็ว่าครัวด้วยแหละเฮ็ดได้ซะ เฮาคนลาวเนาะ <laughs> เด้หาตัวนี้บ่หาทำลายปอดบ่ โอ้ย เบิดแหละซะ ที่ว่า ไปจะเฮากะสิได้อ่า ให้น้องแววตาเพิ่นเผาลงไปเฮือนน้องปลาแล้วก็ประมาณแดดอ่อนๆ ก็คือสิได้ไปเฮือนประตูสุนทรเนาะแต่ว่าสิบ่ค่ำ น้องโมฮู้อยู่บ่ประตูสุนทร
โดยโอ้ยเห็นในคลิปอยู่
เออ อ่าๆติดหนี้ทานแล้วพี่น้องใช้บัตรมีทานขายบัตร
อยู่นอกห้องสี
คงสีบ่เป็นขายชอบไม่ได้เนาะ
โดย เป็นโล
เป็นโล
โดย กระสอบหนึ่งพันสิบแปดพัน
เออใครอยู่ฉันเนาะ
แม่น
ครับ
เฮ้ยหงสีก็ได้อยู่ห้างมี
เออ
ห้างขายฮะ
โอ้ยซื้อแล้วสองสอบใหญ่กันทำเพื่อนตาต้ากับปัดทุกเพื่อนใช่ ว่าน้ำเพื่อนเราก็ยังอยู่เห็นอยู่เนาะ แต่ว่าโอ้ยเราคือเห็นนอน อ่าเจ็บหลังเจ็บแอวอยู่ เห็นหลายคนอยู่พี่น้องเนาะไปถ่ายชีวิตการไปอยู่ของเราก็ถือว่าตาม อ่าโลกของคนเฒ่านะสุดโตลงเลยเลยอะไรก็ได้ ไปฉันเนาะ อ่าตัวมาพี่ได้น้องหมูเว้ยเนาะ ได้พบกลุ่มชาวหุ้มนี่ใหญ่นี่เย็นอยู่ นี่งามมันออกมาหลายๆที่แตงกิ่งมันดึงเสื้อของว่าใช่โอ้ยครับ อ่าย่าแหละม่วงนี่พอละ
แล้วก็
บ่ไหวได้ไหมเลยเจ้าก็บ่ไหวได้ไหม
ไว้เจ็บท้อง
โอ้ย
ฮะ
พอแหละ
บ่ทำว่าเรื่องสมเรื่องแชวเรื่องไปซี่แล้วบ่สู้หรอกแต่ว่าขมากนี่สู้ตายนะ <laughs> มือหนึ่งจะคำเคยนับอยู่บ่
โมนับ
บ่นับ กล้าเอาฮอดบ่สิบ
ว่า
กลัว สมมุติว่าคู่นี่ซื้อสิบพันนี่ได้จักมื้อ
ก็หึงอยู่ได้ลูก
เฮิงอยู่บ่แสดงว่าบ่เปลืองมาได้เนาะ
บ่ได้ใช้ลาย
ถ้าแม่นี่ ใบละคำ
บ่ได้ใช้ลายซ้ำนี่ก็พอซ้ำนี่ก็พอ
เคี่ยวบาทหนึ่งนะใช้ใบหนึ่งเอาได้ทำใบน้อยในซ่อนซอง
หึนใช้ลายก็
เออแสดงว่าเพิ่นนี่
บ่ได้กับเพิ่นมาขึ้นเพิ่นบ่มาขึ้นเนาะ
บางคนกับบ่ใส่ยาเมากับบ่บ่แล้วอีก
ใช้ยาเมา
เออ ตัวนี้นี่ก็วงวงการหมากนี่ก็ธรรมดาได้ผู้ใดได้ติดนี่ก็ได้
แม่บ่เมาก็บ่
ติดแล้วออกบ่ได้ติ
<laughs> โอ้ได้สูบอ่าได้อันคือกันกับสูบยาพี่น้องเนาะบ่ได้สูบก็ซีเรียสผมปาก ส้มปากแหละ
มาได้พันตู
เคี่ยวหมากคือกัน
หรือเอาลูกเดี๋ยวนี้เอาลูกเดี๋ยวนี้
ซึ่งน่ะเด้
มายังม่านแล้วบ่นั่นก็ได้
แม่น
เออ
มันอ่อนๆ
อ่าอ่าอ่า คุณแล้วเดือนสิบสองพูดนะนะ
บ่เขาสิให้คนหมดอ้าว
ว่าเพิ่นเว้า
เพราะว่ามันหลายโตแล้วเด้
หมาม่านหูเลยเนาะ
อืม
สิให้คนหมด
หมูม่านตีนว่าซั่น
มึงแค่กูบอก
หมูสี่เดือนมาสองเดือน
สองบ่บ่แม่นสามบ่
มาเพื่อนเท่านี้
บ่สอง
แค่นี้พอเลย
สาม
ฮะ
สาม
สามเดือน อ่ามันก็บ่เข้ากับตำราเพิ่นว่าแล้วฉัน แม่นบ่น้องหมู
งอบงอบกิน
เลย
ฉันเจ้าบ่เชื่อลองจดไว้โลดนี่อ้ายว่าประมาณเดือนเกี่ยวเข้านี่นี่เดือน
เออ บ่เกี่ยวเขาแล้วเดือนสิบสอง
พอดียามหนาวแล้วเนาะอะไรกัน
อ่า
แม่น
เออ เอาเอาจัดจักสิว่าจังไดละ
ยามหนาวนี่มาเนี่ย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 ยามหนาว
จักสิแม่นตัวใดถ้าเบิ่งพี่น้องเนาะมันออกจากว่า
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งมันมัน เนาะ
ว่าสิอันยั่วถามมันเลขกับเรามื้อใดแล้วก็บ่พันจักเทื่อ จักว่าพันอยู่นะแต่บ่กล้าบอกว่าจักเนาะ
น้อยอยู่
บ่บ่พันอีหลีเลยลูกบ่พัน
บ่พันเนาะ เออ อาจารย์
มันต้องพันคือบ่คิวนะแม่
อาจารย์เก่าได้นี่
บ่คิ้วคำพันกะ
อืม
เออเว้าชื่อดอกพี่น้องเนาะเรื่องเลขเรื่องเบอร์นะ
ลงไปสีลงลงลง แม่น
แต่ว่าก็บ่ได้คอยชูซื่อดอกอ่าเว้า
ลงเนาะ
เคยเว้าแล้วก็เว้าแหละเพื่อนกับอ่า หนูมันเคยเที่ยวทางไหนมันก็ไปพอร์ตนั่นแหละเนาะแม่
ตัวนั้นเป็นตัวอยู่แม่ตัวนั้นนะ
เว้าพอได้อ่าเว้าหยอกเว้าหัวกันได้ชื่อดอก
แต่
เนาะอย่างใดก็ถือว่าไม่เพิ่นก็มาส่งเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าเงินน้องหมูจ่ายก็บอกอ้ายเพิ่นเด้อ
โดยบ่เงินเราโอนมาซื้อน็อตมื้อเช้านี่เด้
เออมันเรือ
โดย
เออว่าเบาต้าไปจกเลยพี่น้องเนาะเอาให้น้องหมูเพิ่นเคลียร์เอง <laughs> ยันว่ายันว่าเอ้าเอาเงินน้องหมูจ่ายบ่พี่นะ แม่นเงินอ้ายเพิ่นคือเก่าเนาะอ้ายเพิ่นฝากมาทางน้องหมูซื้อน็อตว่าซั่นเรือ ทั้งเบิดทั้งมวลก็แสนสามแสนห้าถ้าเป็นเงินบาทเท่านี้ก็สิอยู่ระหว่าง สี่ร้อยเนาะสี่ร้อยปลายๆ อ่าสี่ร้อยไปแก่ๆพี่น้องเนาะบ่ฮอดห้าร้อย อ่ะโอเคฉันเนาะคือจะได้จบคลิปก่อนพี่น้องจังใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย